ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเรามอบศพทั้งๆที่เป็นหน้าที่ของลูกทั้งหลายที่จะรับผิดชอบ แต่กลับให้คนอื่น ไปดูแล เรื่องอาบน้ำให้กับบิดามารดา เขาทำตามหน้าที่ของเขาแล้วก็ทำตามในสิ่งที่เราร้องขอช่วยเข้ามาเขาจะถูยังไง นะญิสที่มีอยู่ในรูจมูกนะญิสที่มีอยู่ในช่องปากเนี่ยบางทีเขาอาจจะเอาสายยางยัดเข้าไปก็ได้ แต่คนที่เป็นลูกรู้ว่าความรู้สึกของพ่อและแม่ตัวเองณขณะนั้นถึงแม้ว่าไม่มีวิญญาณแต่ความรู้สึกความเป็นลูกก็ทำอย่างนุ่มนวล ถามว่าเราณปัจจุบันเนี่ยเราทำได้หรือเปล่า ต่อมากะฟัน พ่อแม่เคยสอนหรือเราเคยศึกษาหรือเปล่าการกะฟันเนี่ยการห่อศพเนี่ยห่อยังไง คนอื่นเขาอาจจะห่อทับซ้ายทับขวาทับซ้ายทับขวาเนี่ยเขาไม่ได้คำนึงว่าศพจะเป็นอย่างไรมยัตจะเป็นอย่างไรญะนาซะห์จะเป็นอย่างไรแต่ถ้าหากว่าลูกของเขาได้ไปทำเนี่ยความนุ่มนวลที่จะเกิดขึ้นเหมือนกับเราตอนเด็กๆ จะใส่แขนเสื้อแต่ละข้าง กลัวว่าลูกจะเมื่อย จะใส่ผ้า อ้อม ก็กลัวว่าลูกจะรัด แต่เรากลับปล่อยให้ศพหรือญะนาซะห์มัยยิตของพ่อและแม่เรานี่ให้คนอื่นมาห่อ แล้วไม่รู้เอารอเนี่ยถ้าเป็นลูกของเขาทำเขาจะไม่เอาความอายของพ่อและแม่เขาไปพูดต่อ ถ้าพ่อของเขามีจุดตำหนิในร่างกายแต่ถ้าให้คนอื่นมาล่ะเรามั่นใจแค่ไหนว่าปากของคนอื่นจะไม่พูดต่อในความสิ่งที่เป็น เขาเรียกว่าจุดตำหนิในร่างกายของพ่อและแม่เรา ประการที่สามสำคัญ ละหมาดให้กับพ่อและแม่ อิหม่ามหรือคนที่เราให้เขาละหมาดเขาไม่รู้หรอกครับ บางครั้งบางทีเขาก็ไม่ได้หันไปดูหรอกครับว่าซอฟข้างหลังนี่จะเต็มหรือไม่เต็ม เมื่อคืนประทับใจบรรยากาศที่ละหมาดญะนาซะห์ที่บ้านหก คนที่จะนำละหมาดรอลูกของญะนาซะห์ที่อยู่ข้างหน้าซึ่งกำลังละหมาดอยู่รอให้ หน้าที่ของลูกที่จะมาบอกข้างหน้าเพราะ พ่อเองไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดออกมาแม่เองไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดออกมาแต่ว่าลูกของเขานั่นแหละครับเป็นตัวแทน ถ้าเป็นอิหม่ามอิหม่ามไม่บอกแล้วครับ ว่าใครที่ผิดใครที่มีอะไรกับญะนาซะห์นี้ขอให้อภัยด้วยแต่ถ้าลูกของเขามาพูดเองนะตอนนั้นนะครับ ขนาดไหน พูดต่อหน้าประชาชนที่มาละหมาดญะนาซะห์บอกว่าพี่น้องครับ ความผิดทั้งหลายที่ป้าหรือมะของฉันทำให้กับทุกคนเนี่ยโปรดอภัยให้ท่านด้วย ถ้าลูกมาพูดเองเนี่ยคนที่มีผิดต่อญะนาซะห์เนี่ยเขาจะรู้สึกยังไง ประการสุดท้ายครับ เอามายัดลงหลุม เอามายัดลงในหลุม ถามว่า คนที่ไม่ใช่ญาติไม่ใช่เป็นอะไรกับมายัดเนี่ยเขาจะเอาลงหลุมเขาจะลากลงมาเนี่ยเขาทำยังไงก็ได้เพราะไม่ใช่ญาติอะไรกับเขา แต่ถ้าหากว่าลูกของเขาลงไปรับญะนาซะห์หรือรับมายัดของเขา ของพ่อและแม่ของเขาข้างล่างเนี่ยความนิ่มนวลนี่จะเกิดขึ้นยังไง ความรู้สึกของเขาครั้งสุดท้ายที่เขาได้จับได้แตะมายัดของพ่อและแม่ของเขาวางบนหลุม ถ้าเป็นคนอื่นนี่เขาจะกบทรายถ้าทรายไม่เท่ากันเขาจะกบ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 แต่ถ้าเป็นลูกเขาทำเขาจะทำเนียนขนาดไหนถึงแม้ว่าเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่ได้แตะ น้องๆนักเรียนที่รักทุกคน สิ่งเหล่านี้ ไม่ใช่เป็นเหตุผลที่เราจะอ้างว่าเราไม่ได้เรียนศาสนา เราไม่ได้เรียนสายศาสนาเราไม่สามารถที่จะปฏิบัติได้เป็นความจริงที่โกหก ที่เกิดขึ้นในบ้านเรา ถ้าลูกคนไหนจบมหาวิทยาลัยนำละหมาดไม่ได้แน่นอนเป็นความเข้าใจของชาวบ้านที่ผิด ลูกคนไหนที่ไม่เรียนศาสนาไม่สามารถที่จะนำละหมาดพ่อและแม่เขาก็ได้เป็นความเข้าใจของบ้านเราที่มันผิด ฉะนั้นน้องๆนักเรียนครับ ฝาก เราไม่รู้เราทำอะไรไม่เป็นเราถามครับ เรามีอาจารย์เรามีโต๊ะครูเราถามเรื่องนี้เราไม่มีในหลักสูตรแต่ว่าเรามีเป็นหน้าที่ของลูกที่จะต้องทำ ผู้หญิงก็เช่นเดียวกันครับ เพราะว่าลูกผู้หญิงเท่านั้นที่สามารถที่จะล้างหรือทำความสะอาดหรือลูกผู้ชายเท่านั้นที่สามารถจะทำความสะอาด คนที่เป็นพ่อของเขาและแม่ของเขาสำหรับลูกผู้หญิง ฉะนั้นหน้าที่เหล่านี้เราอย่ามอบให้กับคนอื่นเราทำเองของเราเราทำของเรา ให้สมกับเป็นที่เป็นลูกของเขาให้สมกับหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะเราฝากให้คนอื่นขอดุอานี่อัลลอฮ์ไม่รู้ว่าจะรับหรือไม่รับแต่ถ้าหากว่า ลูกที่ซอเลห์ขอดุอาอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์รับครับบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สุบฮานะ